ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญมากในตลาดการเงิน และเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความสนใจมาก จากนักลงทุนในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทองคำมีการเปลี่ยนแปลงราคาที่น่าสนใจ ซึ่งเราได้มาพิจารณาและวิเคราะห์กันว่าเหตุผลและกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร เพื่อเก็บประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การร่วงของราคาทองคำรอบนี้เกิดจากสี่ปัจจัยหลัก สงครามการค้าสหรัฐจีน การเกิดสัญญาณเชิงบวกในสงครามการค้าทำให้ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยลดลง และทำให้ราคาทองคำร่วงลง Government Shutdown สหรัฐ การปิดการปฏิบัติงานของรัฐบาลสหรัฐ มีแนวโน้มที่จะคลี่คลาย และเป็นปัจจัยที่สนับสนุนเศรษฐกิจ และลดความต้องการทองคำ ข่าวเฟดลดดอกเบี้ย การตลาดสะท้อนข่าวดีไปก่อนหน้า ทำให้เกิดแรงขายทำกำไร และทำให้ราคาทองคำร่วงลง สัญญาณเทคนิค การย่อตัวของราคาทองคำเป็นการปรับฐานเพื่อสร้างฐานใหม่ ให้มั่นคงหลังจากขึ้นแรงก่อนหน้า แนวรับสำคัญอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หกสิบเอ็ดพัน บาท หากไม่อยู่มีโอกาสลงต่อถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ห้าสิบเก้าพัน บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่พันสี่สิบ ดอลลาร์ หกสิบสองพันห้าร้อย บาท กลยุทธ์ ราคา versus timing ด้านราคาถือว่าเริ่มน่าสนใจหลังจากราคาปรับลงมากกว่า สี่ร้อย ดอลลาร์ ด้านจังหวะเวลายังไม่เหมาะสำหรับการลงทุน เนื่องจากข่าวใหญ่เกี่ยวกับการเฟดลดดอกเบี้ยกำลังจะเกิดขึ้น และตลาดอาจซบเซาชั่วคราวหลังจากนั้น คำแนะนำสำหรับนักลงทุน นักลงทุนระยะยาว หากสามารถรับความผันผวน ได้จะสามารถสะสมทองคำได้ที่ช่วงราคา หกหมื่นหนึ่งพัน ต่อ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นักลงทุนระยะสั้น รอดูทิศทางหลังการประชุมเฟดวันที่ สามสิบ ตุลาคม และควรเข้าซื้อเมื่อมีแนวโน้มที่เหมาะสม แนวรับและแนวต้านสำคัญ แนวรับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท แนวต้าน สี่พันสี่สิบ ดอลลาร์ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สรุปใจความสำคัญ การปรับฐานของตลาดเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรตลาดที่ดีแต่ตลาดที่ดีไม่ควรขึ้นอย่างร้อนแรงเหมือนกระต่ายแต่ควรเติบโตมั่นคงเหมือนเต่า และเมื่อตลาดมองไปทางเดียวกันมากเกินไปก็ควรระวังการกลับตัว เมื่อพูดถึงการลงทุนในทองคำแท่งก็ต้องมีการวิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างถูกต้องเพื่อเก็บประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าใจตลาดและกลยุทธ์การลงทุนเป็นสิ่งสำคัญมาก และการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งจะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงตลาดนี้ได้อย่างง่ายดาย สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง คลิกที่ลิงก์นี้เพื่อเริ่มต้นการลงทุนในทองคำแท่ง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot intergold dot co dot th slash open account new slash ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา